สวัสดีครับ ผมเป้กิตภาสตั้งสมบูรณ์นะครับ จากบริษัทภัทรินทร์ฟู้ด จำกัดนะครับ ผมเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ ไอติมทอด ดอท คอม นะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับแฟรนไชส์ ไอติมทอด ดอท คอม ให้กับผู้ที่สนใจจะลงทุน ต้องการทำกำไรเกี่ยวกับแฟรนไชส์ตัวนี้นะครับ ว่าสินค้าเป็นยังไง ลงทุนแบบไหนได้บ้าง ต้นทุนกำไรเป็นยังไงนะครับ มาดูกันครับ เบื้องต้นนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจเนี่ยก็สามารถทำได้ สอง วิธีด้วยกัน วิธีแรกก็คือการลงเป็นแบบแฟรนไชส์ซึ่งรูปแบบแฟรนไชส์เนี่ยของเราจะเซตไว้ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ สี่ แบบ แบบแรกก็คือเป็นชุดทดลองขายราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แบบที่สองนะคือเป็นชุดประหยัด ชุดประหยัดเนี่ยราคาเพียง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย หรือต่อมาเนี่ยเป็นชุด kiosk แบบไม้ ก็อยู่ที่ราคา สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย หรือเป็นชุดที่ลูกค้านิยมซื้อที่สุดเลยคือเป็นชุดครบเซตชุดครบเซตเนี่ยราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็จะเป็น kiosk แบบเหล็ก แล้วก็มีตู้แช่อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งในแต่ละชุดเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์แล้วก็สิ่งที่ได้รับเนี่ยแตกต่างกันไปตามขนาดของแฟรนไชส์นะครับ ซึ่งข้อดีสำหรับการเปิดแบบแฟรนไชส์เนี่ยนะครับก็คือลูกค้าจะได้ทั้งป้ายแบรนด์ ได้ทั้งอุปกรณ์ในการขายไปแล้วนะครับทำให้สะดวกไม่ต้องไปวุ่นวายในการจัดเตรียมอุปกรณ์ ไม่ต้องไปวุ่นวายในการจับเตรียมป้ายและอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องชื่อเสียงของแบรนด์ ตัวแฟรนไชส์ ไอติมทอด ดอท คอม เนี่ยเราทำตลาดมาประมาณ แปดเก้า ปีนะครับ ซึ่งมีฐานลูกค้าอยู่ทั่วประเทศ ฉะนั้นพอลูกค้าเห็นป้ายชื่อแบรนด์เนี่ยเขาก็จะรู้อ๋อเป็นไอติมทอดแบบนี้ของบริษัทนี้ ซึ่งก็ทำให้ลูกค้าขายง่ายครับ ไม่ต้องไปยุ่งยากในการสร้างแบรนด์ตัวเอง ซึ่งตรงนี้เป็นข้อดีนะครับของการเปิดแบบแฟรนไชส์นะครับ ก็คือสะดวกง่ายรวดเร็ว แล้วก็มีฐานลูกค้าประจำอยู่แล้วครับ สำหรับแบบที่สองนะครับก็คือลูกค้าที่ไม่ต้องการแฟรนไชส์เนี่ยเช่นลูกค้าที่ต้องการสร้างแบรนด์ตัวเอง หรือลูกค้าที่เป็นร้านอาหารอยู่แล้ว หรือเป็นร้านขายอย่างอื่นอยู่แล้ว ต้องการเฉพาะตัวสินค้าเนี่ยเข้าไปเป็นของหวานเพิ่มในร้าน หรือต้องการจะสร้างแบรนด์ร้านไอติมทอดของตัวเองเนี่ยก็สามารถสั่งเฉพาะวัตถุดิบไปได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อแฟรนไชส์ก็ได้ มาที่เรื่องของลักษณะสินค้านะครับของตัวแฟรนไชส์ ไอติมทอด ดอท คอม เนี่ย ตัวสินค้าเนี่ยจะเป็นไอติมทอดแบบรูปหัวใจทั้งหมดเลยนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สามจุดห้า นิ้ว น้ำหนักประมาณ สี่สิบ กรัม จุดเด่นของภัทรินฟู้ดเนี่ยก็คือตัวไอติมทอดของเราเนี่ยจะเป็นสูตรแป้งบางกรอบทั้งหมดคือแป้งบาง แต่ทอดลงน้ำมันแล้วไม่ละลาย ตัวไอติมทอดที่ส่งให้ลูกค้าเนี่ยนะครับ จะเป็นตัวที่สำเร็จรูปแล้ว นั่นคือลูกค้าไม่ต้องผสม ไม่ต้องทำอะไรเลย สามารถทอดลงน้ำมันร้อนๆได้เลยนะครับ ทอดเสร็จแล้วเนี่ยก็นำมาใส่ถ้วยราดท็อปปิ้งหรือจะหั่นก็ได้ครับ แล้วก็เสิร์ฟให้ลูกค้าแล้วก็ขายได้เลย มาดูเรื่องต้นทุนกำไรกันนะครับ ตัวแฟรนไชส์ไอติมทอด ดอท คอม เนี่ย เราเซตไว้ให้เป็นตัวไอติมทอดที่จะขายที่ราคา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทเท่านั้น ซึ่งเป็นราคาขายที่ขายง่าย สามารถขายได้ทุกเพศทุกวัย ส่วนตัววัตถุดิบเนี่ยเราส่งตัวไอติมทอดสำเร็จรูปให้ลูกค้าเนี่ย ราคาเพียงลูกละ สิบ บาทเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นผลกำไรต่อลูกเนี่ยจะประมาณ สิบ บาทขึ้นไปอยู่แล้ว ลูกค้าเรานะครับแต่ละสาขาเนี่ยจะขายเฉลี่ยกันขั้นต่ำอยู่สาขาละประมาณ ห้าสิบ ลูกต่อวัน อันนี้ก็เป็นขั้นต่ำนะครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้าอยู่ในทำเลที่แบบเป็นทำเลคนพลุกพล่าน เช่น ตลาดถนนคนเดิน ตลาดกลางคืนเนี่ย อันนี้ยอดขายจะมาร้อยหนึ่งถึงสองร้อยลูกต่อวันเลยนะครับ ผลกำไรลูกค้าก็คูณได้เลยครับ ก็เป็นผลกำไรที่ไม่น้อยเลยครับ โอเคครับ ผมก็จะขอสรุปเกี่ยวกับแฟรนไชส์ไอติมทอด ดอท คอม นะครับ สำหรับผู้ที่สนใจจะลงทุนในแฟรนไชส์เนี้ยต้องการทำกำไรกับแฟรนไชส์เนี้ยก็สามารถทำได้สองวิธี วิธีแรกคือการเปิดเป็นแฟรนไชส์เลยนะครับ วิธีที่สองก็คือถ้าเกิดลูกค้าไม่ต้องการแฟรนไชส์เนี่ยก็สามารถจะสั่งเฉพาะวัตถุดิบไปได้ เรื่องสินค้าเนี่ยสินค้าจะเป็นไอติมทอดสำเร็จรูปแบบรูปหัวใจทั้งหมดนะครับ ขนาดประมาณเส้นผ่าศูนย์กลาง สามจุดห้า นิ้ว น้ำหนักประมาณ สี่สิบ กรัม ราคาขายปลีกเนี่ยลูกค้านำไปทอดขายลูกหนึ่งประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทนะครับ ที่โรงงานเนี่ยเราส่งให้เพียงแค่ลูกละสิบ บาทเท่านั้น ผลกำไรต่อลูกเนี่ยจะได้ประมาณลูกละสิบ บาทขึ้นไปนะครับ ขึ้นอยู่กับราคาขาย ซึ่งธุรกิจไอติมทอด ดอท คอม เนี่ยนะครับ เป็นธุรกิจที่ลงทุนต่ำนะครับ ขายง่าย และก็กำไรดีนะครับ มีผู้ที่ประสบความสำเร็จจากการลงแฟรนไชส์ตัวนี้มามากมายแล้วนะครับ ลูกค้าสามารถดูรีวิวที่หน้าเพจได้นะครับ ครับ ผมก็ขอเชิญชวนนะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ แฟรนไชส์ไอติมทอด ดอท คอม นะครับ ขอบคุณครับ